ประเทศต้องมีรากแก้ว เราไม่อยากเห็นวันที่หกเมษายนเป็นวันจักรี และเป็นวันหยุดราชการ ผ่านไปอีกปีหนึ่งโดยไม่มีความหมาย หรือคนรู้แต่เพียงว่า ได้หยุดทำงานอีกวันหนึ่งเท่านั้น ถ้าถามว่าวันจักรีมีความสำคัญอย่างไร ถึงเป็นวันหยุดราชการ ส่วนใหญ่ก็ตอบได้ ก็คือเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้สถาปนาราชวงศ์จักรี ซึ่งนับถึงปีนี้ก็ สองร้อยสามสิบเก้า ปีแล้ว ในช่วง สองร้อยสามสิบเก้า ปีที่ผ่านมา ภายใต้ราชวงศ์จักรี ได้เกิดเรื่องราวมากมายในราชอาณาจักรแห่งนี้ ประเทศไทยได้ผ่านร้อนผ่านหนาว เสี่ยงต่ออันตรายแทบจะเอาตัวไม่รอดไปหลายครั้ง แต่พระมหากษัตริย์ได้นำพาประเทศไทย รอดปลอดภัย ปากเหี่ยวปากกา ทำให้ประเทศชาติเป็นเอกราชจนมาถึงคนไทยรุ่นปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ของชาติเป็นเรื่องที่น่าศึกษา แต่ทำอย่างไรจะไม่ยัดเยียด ลูกหลานรู้สึกว่าถูกบังคับว่าต้องเรียน แต่เขาได้เรียนรู้อย่างเต็มใจเข้าใจ สนุกสนานได้สาระ ไม่เบื่อ ไม่มากเกินไป และเหมาะสมกับวัย ประวัติศาสตร์ของไทยเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์อย่างใกล้ชิด ดังนั้นการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็คือการเรียนการสอนเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ของไทยอย่างแยกไม่ออก วันจักรี ท่านผู้รู้ได้กรุณาสรุปความเป็นมา และผลงานของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีแต่ละพระองค์ เผยแพร่ทางสื่อสังคมให้ทราบกันทั่วไป เป็นการสรุปสั้นๆตรงประเด็น ง่ายต่อความเข้าใจ ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทย สองร้อยสามสิบเก้า ปีที่ผ่านมา เผชิญกับภัยคุกคาม จากมหาอำนาจตะวันตกที่คิดจะฮุบเอาไทยเป็นอาณานิคม อย่างไร พระมหากษัตริย์ของไทยก็ทรงดำเนินพระราโชบายทำให้ไทยอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร ไม่เพียงแต่อยู่รอดปลอดภัยเท่านั้น ยังทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับประเทศพัฒนาตะวันตกได้อย่างไร คนไทยในปัจจุบันมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่เก้า ครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี เราได้เห็นพระองค์ท่าน ได้ทุ่มเททุกอย่าง ในสถานะพระมหากษัตริย์ ที่สนับสนุนรัฐบาล ในการลดความเหลื่อมล้ำ และลดความยากจนของประชาชน และแสดงให้เห็นว่าสถาบันกษัตริย์ยังมีประโยชน์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนทั้งไทยและชาวต่างชาติ ผลงานของพระองค์ท่าน เผยแพร่ไปทั่วโลก และได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติ ไม่ได้เป็นการศึกษาจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ เช่นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อนๆ ซึ่งคนไทยรุ่นนี้เกิดไม่ทัน คนไทยอายุ แปดสิบ ปีลงมา ได้เห็น และตัดสินด้วยตนเอง กลุ่มล้มเจ้ารุ่นใหม่ ที่พาดพิงบ่อนเซาะสถาบันกษัตริย์ โดยโยงใยมาถึงช่วงรัชกาลที่เก้า ไม่ทราบคิดไม่ถึงหรือโง่ เพราะคนไทยได้รู้ได้เห็นพระราชกรณียกิจด้วยตนเอง สามารถตัดสินใจได้ว่า สิ่งที่กลุ่มล้มเจ้าพูดมานั้น เป็นการกล่าวหาโดยไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ลูกไทยหลานไทยในยุคปัจจุบัน มีความรู้ทางวิชาการก้าวหน้า ทัดเทียมหรือไม่น้อยกว่าประเทศพัฒนาอื่นๆ แต่ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ของประเทศกลับน้อยลง ทั้งนี้สะท้อนจากเสียงบ่นของพ่อแม่ พี่ป้าน้าอา ซึ่งถามลูกหลานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บางตอนสำคัญที่ง่ายๆ ปรากฏว่าลูกหลานไม่รู้เลย และก็ไม่รู้จริงๆ ไม่ใช่แกล้งไม่รู้ บางทีเขาบอกว่าไม่เคยได้ยิน ครูไม่เคยสอน ก็จะว่าสอนแล้ว เด็กนั้นไม่จำ หรือจำไม่ได้ก็ไม่ใช่ เพราะเด็กก็ยืนยันว่าครูไม่ได้สอนจริงๆ ก็จึงตกเป็นเหยื่อด้วยความหลงผิดของกลุ่มคนที่คิดร้ายต่อบ้านเมือง ที่วางแผนมานานหลายทศวรรษ จึงไม่น่าแปลกใจที่ทำไมกลุ่มล้มเจ้า ทั้งใหม่ ซึ่งรอจังหวะมานาน โผล่ขึ้นมาประสานกับคนรุ่นเก่า ในการบ่อนทำลายสถาบันกษัตริย์อย่างต่อเนื่อง โดยมีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลัง ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มการเมืองเหล่านั้น และใช้ประโยชน์จากเด็กรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งบังหน้า การที่จะทำให้ประเทศหนึ่งใดเป็นรัฐล้มเหลว ไม่ต้องใช้ในการรุกราน บ่อนทำลายทางการเมือง และเศรษฐกิจเพียงแต่ทำ อย่างไรก็ได้จะทำให้คนในชาตินั้น ไม่รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติตนก็แค่นั้นเอง ถ้าคนในชาติไม่รู้จักที่มา ก็ไม่รู้จักที่ไป ถ้าตนไม่ได้ ไม่มีรากแก้ว ต้นไม้นั้นก็จะเติบโต ยืนต้นแข็งแรงต้านทานพายุได้ยาก และก็ไม่ต้องดูอื่นไกล ในสนามกอล์ฟใหม่ๆหลายแห่ง ที่ใช้วิธีล้อมขุดเอาต้นไม้ใหญ่ จากที่อื่นมาปลูกแบบสวยงามโตทันใจ ในฤดูฝนของแต่ละปี เราจะเห็นต้นไม้พวกนี้เจอล้มแรง ล้มละเนระนาด ผิดกับต้นไม้ใหญ่ ในบริเวณใกล้เคียงที่ยืนต้นท้าทายลมพายุได้สบาย และที่เป็นเช่นนี้เพราะต้นไม้ที่ล้อมขุดมาปลูก ไม่มีรากแก้วยึดเหนี่ยวต้นไม้ไว้ พอเจอลมแรงหน่อยก็ล้ม แต่ต้นไม้ที่ขึ้นโดยธรรมชาติหรือปลูกตั้งแต่เล็ก เติบโตสูงใหญ่โดยมีรากแก้วยึดไว้ สามารถยืนหยัดต้านทานแรงพายุได้อย่างดี เรื่องนี้คงหนีไม่พ้นกระทรวงศึกษาธิการ ที่รับผิดชอบการศึกษาของชาติ เด็กในชาติจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างไร ก็ต้องย้อนไปดูระบบการเรียนการสอน ของกระทรวงนี้ ซึ่งได้รับงบประมาณมากที่สุดติดต่อกันมานับสิบปี รายได้ทุกประเภทของครูผู้สอน อยู่ในลำดับต้นๆหรือลำหน้าของข้าราชการพลเรือนทั่วไป สุดท้ายก็ไม่มีใครปฏิเสธว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาการเรียนการสอนทางวิชาการให้กับเด็กได้พัฒนาไปมาก มีระบบต่างๆมากมาย จนเด็กและผู้ปกครองสับสนแต่ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และหน้าที่พลเมืองดี และศีลธรรมสู่สังคมวิจารณ์มาก จึงไม่แปลกใจที่ทำไมในช่วงนี้ จึงมีการกล่าวหาใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์มากที่สุด เปิดเผยที่สุดอย่างไม่กลัวเกรงกฎหมาย ก็จะเรียกว่าเปิดหน้าชนสถาบันกษัตริย์ และไปไกลมากกว่าการพัฒนา แต่ไปถึงล้มล้างสถาบันกษัตริย์เลยทีเดียว ถ้าจะพูดถึงการเรียนการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต้องทบทวนกันใหม่ ในช่วงประถมศึกษา ไม่ต้องประสอนอะไรมาก แต่พาเด็กไปทัศนศึกษาให้มากที่สุด ให้เขาใช้สมองที่กำลังพัฒนา ด้วยการเรียนผ่านการดูได้ยินได้รู้ ประวัติศาสตร์ไทย ก็ซึ่งมีหลักฐานพยานวัตถุสถานที่มากมายในแต่ละภาค ในภาคเหนือก็มีกรุงสุโขทัยและจังหวัดโดยรอบ ในภาคกลางก็มีกรุงศรีอยุธยาอ่างทองลพบุรี ที่กรุงเทพมหานครก็มีกรุงธนบุรีพระบรมมหาราชวัง ในภาคอีสานภาคใต้ ก็มีโบราณสถานทางประวัติศาสตร์มากมาย เด็กนักเรียนไปดู นอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ก็ยังได้รับความสนุกสนาน ความสนุกสนานทำให้จำง่าย ที่กรุงเทพมหานครนั้น นอกจากดูสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ของกรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ วัดวาอารามสำคัญแล้ว ก็ตบท้ายด้วยการชมสวนสัตว์ การศึกษาด้วยของจริง เรียนด้วยการทำ ด้วยการรู้เห็นของจริงทำให้สนุก คนมีงานทำ รถทัวร์มีงาน ไกด์มีงานทำ พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ขายของได้มากขึ้น ครูก็หายเบื่อ ไม่ใช่สอนแต่ในห้องเรียนอย่างเดียว สิ่งสำคัญคือให้นักเรียนรู้ว่า พระมหากษัตริย์ไทย พาบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยจากการคุกคามของต่างชาติ ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านและชาติตะวันตก จากลัทธิทางการเมืองที่แตกต่างกันได้อย่างไร พระมหากษัตริย์ไทยได้พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆมาได้อย่างไร นี่คือบทบาทของพระมหากษัตริย์ต่อความมั่นคงของชาติ โดยเฉพาะริเริ่มพัฒนาประชาธิปไตย ความเท่าเทียมกันในสังคม จากการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้า การพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัยแบบประเทศตะวันตก โดยเฉพาะเมืองไทย ในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่มีหลักฐานสัมผัสได้ และสามารถสอบถามพ่อแม่ญาติพี่น้อง ครูอาจารย์ ที่มีชีวิตอยู่ในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เราสามารถเรียนรู้ประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะบทบาทของกษัตริย์ กับการพัฒนาประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค การดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ครูและผู้บรรยายก็อย่าพูด แสดงภูมิความรู้ของตนเกินวัย ที่เด็กจะรับได้ เคยเห็นผู้บรรยายเก่งๆ ที่แทรกมุมขำขัน แต่มีสาระ ทำให้นักเรียนสนุกสนานเข้าใจและจำแม่น สิ่งที่อยากจะย้ำอีกครั้งคือ ควรเน้นการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสามสิบเก้า ปีเป็นสำคัญ ซึ่งมีเรื่องราวมากมาย อีกทั้งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มองเห็นและจับต้องได้ นักเรียนและนักศึกษาจะไม่ตกเป็นเหยื่อของนักปลุกระดมล้มชาติ ล้มกษัตริย์ ต้นไม้มีรากแก้ว ประเทศก็ต้องมีรากแก้ว นั่นก็คือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของประเทศ